กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยาวันนี้ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพียงแค่ท่านนำเบอร์โทรผมไปค้นหาในไลน์นะครับก็ สามารถพิมพ์เบอร์ใส่ได้เลยนะครับไลน์ก็จะเด้งมานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกวันนี้ครับผมนี่ฮะเป็นพระหูยานนะครับพระหูยาน พิมพ์ใหญ่ลพบุรีครับผมเนื้อชินเงินเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้กรอบเก่ามากเลยนะครับนี่ขมุกขมัวหน่อย นะครับองค์นี้สภาพพอสวยนะครับนี่เลี่ยมจับขอบไว้นะครับ กรอบจะออกมัวๆหน่อยนะครับพี่ๆส่องส่องจะไม่ค่อยชัดเจนนะฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อชินเงินนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ พระสวยนะครับพระสวยนะครับยังพอมีหน้ามีตานะครับเนี่ยกรอบมันออกเหลืองๆขุ่นๆหน่อยนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระนี่ครับพระยอดขุนพลนะครับเป็นสนิมแดงครับนี่ฮะไข่หนาๆเลยนะครับลพบุรีครับผมสนิมแดงนะฮะเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เลี่ยมจับขอบกันน้ำอย่างดีนะฮะเลี่ยมจับขอบกันน้ำอย่างดีนะครับเป็นสนิมแดงนะครับเป็นสนิมแดงนะครับองค์นี้ก็เป็นหลังลายผ้านะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบผมเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับนี่ครับพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ พระเหมือน ตะภาพใช้นะครับเหมือนตะภาพใช้มานะครับผ่านการใช้มานะครับมีคราบรักนะ ด้านหน้าเหมือนลงรักบางๆนะครับจะขออนุญาตซูม นะครับ นี่ ปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ พลาสติกจะสะท้อนไฟนะครับ นี่ครับพิมพ์สวยคมชัดครับนะบ้านกลางพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ อ่ะองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็นพระ <coughs> สมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนี่ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับองค์นี้ฮะ เลี่ยมจับขอบแบบโบราณนะครับนี่ เป็นพระเลี่ยมเงินเลี่ยมทองมานะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ ส่องดูออกนวลตาดีนะครับนี่ครับ จะมีคราบฟูๆขึ้นมาเนื้อนวลๆแบบนี้เลยนะครับ มีมวลสารนะครับมีมวลสาร นะองค์นี้เปิดไว้ สองพัน ครับเปิดไว้ สองพัน นะครับ ถูกใจแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับวันนี้ได้สมเด็จ สวยๆมาหลายองค์นะครับเป็นชุดเก็บสะสมนะครับต่อไปเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆัง องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับนี่ครับ ดูเนื้อหนึกนุ่มนะพวกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อจะหนึกนุ่มกรอบจะขุ่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นพระเลี่ยมห้อยมานะครับ นี่ครับผมดูด้านหลังนะครับมวลสาร ด้านหลังมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ มวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับปึ๊กๆเลยนะครับปึ๊กๆนะ องค์นี้ก็เปิดไว้ สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป จะเป็นวัดระฆังอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับองค์นี้ก็เนื้อขาวนวลตาดีนะครับนี่ครับ เนื้อขาวนวลตานะครับ เป็นพระเลี่ยมทองเก่ามานะครับชุดนี้ นะครับเป็นพระเลี่ยมทองเก่ามา ดูนะครับดูเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มส่องดูมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับผม อ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ก็เป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูเนื้อครับ หนึกนุ่มมากนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับมีรอยปริรอยแยกนะดูอ่าองค์นี้ไม่ค่อยผ่านการใช้นะดูแล้วนะครับ รอยคลื่นปาดยังเหมือนอ่า สภาพเดิมๆนะครับนี่ครับ แกะกรอบไม่ได้นะครับแกะกรอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเลี่ยมเลี่ยมนานแล้วกลัวพระแตกนะครับ นะครับ เจ้าของเดิมเลี่ยมทองใช้ นี่ครับผมเอา สองพัน นะครับองค์นี้องค์ที่สี่ครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับผมต่อไปองค์ที่ห้าเป็นวัดเกตชโยนะครับนี่ครับ พิมพ์วัดเกตชโยครับอันนี้องค์ที่ห้าครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูคราบแป้งนวลตานะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ดูเนื้อด้านหลังนะครับ มีรอยปูไต่รอยปริรอยแยกแบบนี้ฮะ อ่ะเปิดไว้ สองพัน เหมือนกันนะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับ อ่ะต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระ พิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆัง อ่ะองค์นี้แก่มวลสารนะครับเนื้อออกอมน้ำตาลเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงเขามีเม็ดมวลสารใหญ่ๆฮะ มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆครับ สวยงามนะครับองค์นี้ นะครับองค์นี้เปิดไว้ สองพัน บาทเหมือนกันนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังมวลสารปึ๊กๆเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังมวลสารปึ๊กๆเลยดูครับ อืมชัดเจนนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนวลตาเลยนะครับองค์นี้ฮะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ก็เปิดไว้ สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมรายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับ อ่าสวยจัดจ้านมีหน้ามีตาแบบนี้ครับ อ่ามีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆมันๆครับเนื้อสวยๆมันๆครับ ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะครับ อ่ะองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผมเสือหมอบนะครับ องค์นี้เป็นเสือหมอบนะครับเป็นเขี้ยวหมูแกะนะครับเขี้ยวหมูแกะเป็นเสือนะครับองค์นี้เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทนะครับช่ำๆเลยเขี้ยวเก่าๆนะครับแปดร้อยบาทนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปมาดูพระสมเด็จอีกชุดหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นวัดระฆังนะครับ อ่าวัดระฆังนะครับอ่าสภาพเดิมๆนะครับพูดถึงสภาพเดิมๆนะครับไม่ค่อยผ่านการใช้เลยนะครับ ขึ้น ขึ้น เขาเรียกอะไรไม่รู้คราบอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับดูมันเนื้อมันนวลตาดีนะครับชุดนี้ นะครับชุดนี้เปิดไว้องค์ละพันนะครับ อันนี้องค์ละพันนะครับเป็นวัดระฆังนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม ชุดที่เลี่ยมกรอบพลาสติกก็เปิดไว้ สองพัน นะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับนี่ฮะเนื้อจะออกแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆนะครับ เนื้อแห้งๆอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับผมเป็นพิมพ์ฐานแซม องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยเลยนะครับ เหมือนลาเหมือน พระอยู่ในกระป๋องนะครับ ชุดนี้นะฮะอยู่ในกระป๋อง อันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม องค์นี้ก็สวยนะครับผม องค์นี้ก็สวยเลยนะครับเอา หนึ่งพัน นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่าต่อไปนะครับต่อไป อ่าองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ นี่ฮะ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย ดูหนึกนุ่มดีนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับผมองค์ที่ห้า องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ไม่แน่ใจว่าวัดระฆังหรือบางขุนพรหมเนาะเพราะมันมีคราบกุนะครับ นี่ครับ เป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เนาะ อ่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะผมว่าแต่เจ้าของเขาบอกวัดระฆัง อ่ะนะครับอ่าเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้มีห้าองค์นะครับแล้วมันจะมีบางขุนพรหมอีกชุดหนึ่งอันนั้นจะมีตาปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆดูนะครับอ่าต่อไปนะครับมาดูพระหูยานลพบุรีครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ อ่านี่ครับเนื้อแห้งๆสวยๆมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับผมเนื้อระเบิดระเบิดแบบนี้ฮะเนื้อระเบิดนะครับ <coughs> ชุดนี้เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์อกกากบาทนะครับนี่ครับอกมีกากบาทเป็นเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อระเบิดสวยนะฮะ อ่าด้านหลังเป็นลายผ้าแบบนี้ครับ อ่าองค์นี้ผมก็เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูอีกองค์หนึ่งครับพระหูยาน อ่าองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับคาบกุเดิมๆนะครับ อ่าประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะครับองค์นี้ นะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นฐานเป็นมิติเลยนะครับด้านหลังลายผ้าองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ องค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเอาพันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปหูยานอีกองค์หนึ่งครับนี่ฮะองค์นี้ก็เนื้อระเบิดสวยนะครับนี่ครับมีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตา นี่ฮะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นชินราชใบเสมานะครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ นี่ครับผม ประหลอดวิ่งวิ่งเลยนะครับพระสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ องค์นี้ก็เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นพระ นี่ครับ มเหสวนนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้เนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับ อ่ะดูหน้าตานะครับ อ่ะดูมีหน้ามีตานะครับนี่ครับผม อ่ะองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาดูพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหม อ่า นี่ครับผมหลังตาปั๊มนะวัดใหม่อมตะรสนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับหลังตาปั๊ม อันนี้น่าเป็นกุใหม่นะครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สอง องค์ที่สองจะเป็นพิมพ์อ่าอกคุดนะครับนี่ครับพิมพ์อกคุด เออพิมพ์สังคตินะครับ พิมพ์สังคตินะครับพูดผิดนะครับดูเนื้อนะฮะสวยปึ๊กเลยนะครับ ด้านหลังมีตาปั๊มตายางแบบนี้ฮะ ปั๊มยางแห้งๆสีซีดๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผม หนึ่งพัน บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่สาม <coughs> องค์ที่สามเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับนี่ครับ พิมพ์อกครุฑนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์อกครุฑองค์นี้นะครับพิมพ์อกครุฑมีสามองค์นะครับอันนี้องค์ที่องค์ที่สามนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่นะครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับนี่ฮะดูเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับผมอันนี้องค์ที่ห้าครับ นี่ฮะด้านหลังด้านหลังมีตาปั๊มนะครับด้านหลังมีตาปั๊มสีจะออกซีดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่หก อ่าองค์ที่หกยังเป็นอกครุฑนะครับ อ๋ออกครุฑมีสี่องค์นะครับอันนี้องค์ที่หกครับผม อันนี้องค์ที่หกนะครับ เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่เจ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่อ่าพิมพ์ปกโพนะครับพูดผิด อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับผม สวยนะครับชุดนี้บางขุนพรหมชุดนี้เอาองค์ละพันนะครับ อ่าองค์ที่แปดนะครับอันนี้องค์ที่แปดเป็นพิมพ์สังคติ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้ นะครับกุวัดใหม่อมตรสนะครับ วัดบางขุนพรหมนั่นแหละครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ครับผมอันนี้องค์ที่ เก้านะครับผมต่อไปองค์ที่สิบนะครับองค์ที่สิบเป็นพิมพ์ สังฆตินะครับหูสังฆตินะครับอันนี้องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ด ก็เป็นพิมพ์สังฆติองค์นี้จะคาบกุหนาๆเลยนะครับองค์นี้ฮะ ดูนะครับเป็นพิมพ์สังฆตินะครับคาบกุหนาๆแบบนี้นะฮะ อ่านะครับ อันนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์ที่สิบสองครับผม <coughs> ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับ นี่ฮะองค์ที่สิบสามคาบกุหนาๆเลยนะครับองค์นี้นะฮะ ดูครับผมคาบกุหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับต่อไปองค์ที่สิบสี่ อันนี้องค์ที่สิบสี่นะครับ หลังมีตาปั๊มนะครับคาบกุหนานะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่สิบห้านะครับผม องค์ที่สิบห้า นะครับ หมึกปั๊มซีดๆแบบนี้ฮะคาบกุหนาๆเลยนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะครับองค์ที่สิบหก อ่านี่ครับผม สวยงามนะครับสวยงามนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปเป็นพระขุนแผน บ้านกลางนะครับอันนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีอยู่สามองค์นะครับเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับนะครับทรงพลใหญ่ เนื้อสวยๆเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ องค์ที่สองอันนี้องค์ที่สามนะครับ อ่าอันนี้องค์ที่สามนะครับผมอ้าวชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ